วางอย่างนี้เหรอ อ๋อเอ่อแป๊บหนึ่งนะ ขอ ขอดูองศาในการวางแป๊บหนึ่ง อ้าวโอเคได้ละ <laughs> หมดตั้งนาน ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft modpack Tekkit สอง อี พี สาม แล้วนะครับผมหลังจากความเดิมที่แล้วเราจะต้องไปทำอะไรนะหายางปะ rubber อ่านี่ไงเราจะไปหาต้นยางกันว่าตอนนี้ผมกำลังงงๆอยู่ว่าต้นยางของมันอะอยู่ตรงไหน นั่นสิต้นยางของมันอยู่ตรงไหนวะเอออันนี้ผมต้องเดินเดินไปหาก่อนแล้วกันนะประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยก่อนเผื่อน่าจะมีมันจะเป็นต้นไม้แบบมืดๆมนๆกระด้งกระด่วยก็อ่าคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับที่ติชมผมก็เดี๋ยวผมจะปรับแก้ตัวแล้วก็ปรับการตัดต่างให้นะครับผมก็เพิ่งเริ่มด้วยแหละผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเอ่อมีคนดูอะไรเยอะมากมายประมาณนั้นแต่ก็หลังจากนี้ผมจะเอ่อตัดคลิปให้ดีๆแล้วครับขอบคุณคำแนะนำนะครับมากเลยครับโอเคเราน่าจะเดินทางนี้น่าจะนางมาให้ อันไหนที่ผมไม่รู้อะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วผมห่างหายกับการ Minecraft ไปหลายเดือนอยู่พอสมควรหลายเดือนมากๆผมเคยเล่นอยู่แหละรอบหนึ่งอ่าไปไปเราจะไม่เป็นอะไรมากเอ่อมีแกะเรายังไม่ไปทำอะไรกับมันดีกว่าเราหาเดินหายางไปเรื่อยต้นยางต้นยาง rubber rubber และพระอาทิตย์ก็ตกแล้วลองเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าผมเดินหาต้นยางเจอแล้วเดี๋ยวผมจะตัดถึงตอนนั้นอีกทีครับผมขอเวลาสักครู่โอเคตอนนี้เราเจอต้นยางแล้วแถวเอ่อ swampland นะครับเราก็ตัดไปก่อน ไป โอเคแต่ก็ดูแล้วมันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะงั้นเราตัดไปหมดเลยแล้วกันแถวๆนี้ เออผมถามหน่อยสิว่ามีใครไปงานเกมบ้างไหมอยากรู้มากๆเลยว่างานเกมเป็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับผมเนี่ยคือผมยังไม่ได้ไปนะปีนี้งานเกมก็อยากรู้ว่ามันสนุกหรือเปล่าเดี๋ยวปีหน้าผมมีโอกาสที่ได้ไปเดี๋ยวผมจะไปนะครับเอ่อน่าจะหมดแล้วมั้งสลามก่อนทีก่อนเอาเอาสลามบอลเอาสลามบอล อืม ครับครับและแล้วเราก็กลับไปฐานทัพเดิมต้นน่าจะหมดแล้วมั้งยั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 ง ตัดให้หมดตัดให้หมดเฮ้ยตกใจหมดอยู่หมูก็วิ่งมานึกว่ามันจะมาฆ่าเราอะไรเงี้ยแบบเป็นเชื้อ เออ Minecraft modpack นี้มันก็แปลกๆเนาะผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันจะเป็นต่อที่ มอนไอ พวกอ่าม็อบอะไรนะม็อบสัตว์ธรรมดาเนี่ยจำไม่ได้จำไม่ได้หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วเนาะจะได้กลับไปอยู่บ้านแล้วเราจะได้เอาต้นอ่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับกันก่อนดีกว่าเออ วกทางมาไกลเกินโอเคถ้าผมเอ่อถึงบ้านอะไรแล้วเดี๋ยวกลับมากันอีกทีหนึ่งนะครับเจอกัน มาถึงบ้านกันเลยดีกว่าอ่ามาถึงบ้านละเรียบร้อยยังเหมือนมี skeleton เดินตามเอาของมาเก็บก่อนนะครับแล้วก็เอาเนื้อมาเผาซึ่ง rubber มันทำยังไงนะเอาไปเผา เอา sticky ก็คือเอายางต้นไม้ของมันอะเอาไปเผาให้เป็นยางอีกทีนึงเราได้มาทั้งหมดสิบเอ็ดอันโอเค แล้วไม้พวกนี้เอาไปทำอะไรได้เอามาเผาแล้วจะได้จะเป็น jungle แล้วเอาเครื่องนี้มาเผาก็ได้เอ้ยเหมือนเป็นการ แปรสภาพสิโอ้ไม้ใช่ย่อยเลยนะครับอะไรก็ได้เนาะโอเครอสักครู่รอสักครู่การอ่าอลูมิเนียม ingot rubber เดี๋ยวนึงเอียนนึงเอียนนึงโอเคได้มาละและหลังจากนั้นเอาอลูมิเนียมมา เราก็จะได้เป็น ท่อแล้วอลูมิเนียมปลายโอเคเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยที่เราทำอะไรแบบนี้นะ แต่ละอย่างนี่คือ ไฟใช่ย่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราจะออก galactic อ่ะต่อไปที่เราจะต้องทำนั้นก็เครื่องนี้ อ่ะใช่ไอ้เจ้าเครื่องนี้แต่ก่อนที่เราจะทำต้องมาทำไอ้เครื่องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเครื่องนี้แหละละโดยการที่เราจะต้องเอาอลูมิเนียมทั้งหมดหกอัน copper ingot หนึ่งแล้วก็ anvil อีกหนึ่งโอเคเราก็ต้องมาทำเครื่องนี้ด้วยโอเคตอนนี้เรามีสิบสองอันแล้วแล้วก็มี furnace อีกอันนึงโอเคเรามีครบ ไปทำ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  lever ครับ ต่อไป lever ใช้หนึ่งหรือสองเออ เดี๋ยว อ่านี่นี่นี่โอเค lever ใช้หนึ่งแล้วก็ button redstone เอามาอันหนึ่งเอาหินมาสองอัน สองก็เอามา เผาอ่ะแปดทำ furnace แล้วก็ redstone torch โอเคเดี๋ยวเรารอมันเผาสักครู่หนึ่งน่าจะได้ละ เดี๋ยวนี้ ปั๊บเสร็จปึ้ง โอเคเรามาทำได้วางอย่างนี้ อ่าร้อย สิ้น โอ้ power เดี๋ยวนะเราต้องมาทำไอ เครื่องจ่ายไฟอีกเหรอแล้วเครื่องจ่ายไฟเราจะเอาจากไหน coal generator นี้ปะน่าจะเป็น coal generator แล้วล่ะ gen coal generator กับ generator เอาง่ายๆ coal generator ง่ายสุดสามก็เอามาให้หมดก่อนไป น่าจะอย่างง่ายไม่ใช่สิ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บป้าบ อ้าวอ๋อ iron ingot ดูผิดดูผิดดูผิดสีมันคล้ายๆกันขอโทษด้วยเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็คือ วางไว้อย่างนี้ เอาถ่านมา ใส่ ถ่านถ่านอ่าแล้วจากนั้นมันยังไงต่อวางอย่างนี้เหรอ อ๋อเอ่อแป๊บหนึ่งนะ ขอ ขอดูองศาในการวางแป๊บหนึ่ง อ้าวโอเคได้ละ <laughs> หมดตั้งนาน ได้ละเรียบร้อยว่าเราต้องทำอันนี้เยอะๆเลยงั้นเดี๋ยวผมจะไปปลูกต้นไม้แถวหน้าบ้านนี้ก่อนเอ้ยปลูกปลูกแถวหลังบ้านนี้ดีกว่า โล่งดิ โอเค ก็วางดอกไม้ไป อ่ะ ต่อไปที่เราจะต้องทำนั้นก็คือ เอ่อ Galactic โอนี้เราทำไปแล้ว เครื่องนี้ ใช่ เราจะต้องมานั่งทำเครื่องต่อ ครูครูเออ ไอ ครูนั่นอยู่ไหน อ่านี่ เอ้า อันนี้เราทำแล้วนี่หว่าลืมไปลืมไปโทษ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 ขอโทษครับ ขอโทษครับ อ่า อยู่ไหนวะ คอมเพรสเซอร์ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรามาทำอันนี้ โอเค เอา steel ingot หรือถ่านสองอันกับ ใช่สิ ไอ้ล่ะ เดี๋ยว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  งงงงงโอเค เราต้องจะต้องไปหา diamond งั้น เราจะมาทำเครื่องทั้งหมดที่เราควรที่จะทำกันดีกว่า อย่างเช่น ต้องมานั่งทำอันนี้ต่อ โดยการที่เราจะต้องทำไอ้ compressor compressor เราต้องใช้ basic wafer wafer เราต้อง diamond เยี่ยมไปเลยแล้ว diamond เราจะหาจากไหนอีกล่ะ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปนั่งลงหาเหมืองนั่น มีวิธีไหม โอ้ เกือบจะเห็นโอกาสที่เราจะหาแล้ว ก็ยังหาไม่ได้ โอเคก็เราน่าจะต้องหาถ่านกันเยอะๆเลยทีเดียว งั้น งั้นเดี๋ยวเราจะไปขุดหาถ่านกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค น่าจะช่วยได้เยอะ เรามาหานั่งหาเชื้อเพลิงกันก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะลงไปหาเพชรกันยาวๆจริงจังเลยนะ แล้วก็ เอ่อ อี พี หน้าผมจะวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะหาอลูมิเนียม copper diamond แล้วก็ เอ่อ แร่ต่างๆ นานาอีกหลายอย่างเลย redstone อะไรอย่างงี้ ผมว่าเราได้ใช้ <coughs> โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนแล้วกัน ขอตัดช่วงนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะกลับมาตอนที่ผมหา coal หรือว่าอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค ผมจะเจอกันตอนนั้นนะครับ ประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะ ว่าใน อี พี นี่แหละ พอแค่นี้ก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างบนเลยดีกว่านะครับ ทางไหนนะ <coughs> เดี๋ยวนะ หลงทางละ หลงทางแล้วครับ หลงทางแล้ว หรือว่าทางนี้หรือเปล่า โอเค ใช่ใช่ ทางนี้ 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 ไปข้างบนเอ้ยเออ ถูกแล้ว ถูกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกันเลยสักหน่อยดีกว่านะ น่าจะ อ่า อี พี น่าจะหมดแค่นี้แหละ โอเค อ่า เออ จะตาย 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 โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยเลยนะครับ ถ้าผมควรที่จะปรับอะไรตรงไหนก็สามารถติชมได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ ครับ ก็ อ่า พอแค่นี้กันก่อนดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย